สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับชมพู่อีกแล้วนะคะในชมช็อปชิล วันนี้ชมพู่จะพาเพื่อนๆมาตะลุยคาเฟ่ย่านนครปฐมนะคะ หลังจากโควิดมีคาเฟ่ไหนเปิดโดนๆสำหรับให้เพื่อนๆมาเที่ยวแล้วก็มาเช็คอินกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามชมพู่มาเลยค่ะว่าวันนี้ชมพู่จะไปได้ทั้งหมดกี่คาเฟ่ด้วยกัน ตามมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ นี่ หลังโควิดก็คือยังขายของได้แล้วนะคะ ตอนนี้ของกินของฝากเยอะมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ
Growing older, got weights upon our shoulders. I know this can't be it for us. We're still so young. I'm still so young.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Garden Hut นะคะ In Garden Hut เนาะเป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ตรงข้ามกับวัด ดอนหวายเลย ชื่อไม่ออก เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันนะคะ ร้านสวยมากๆเลยนะ มีบรรยากาศของด้านในร้านก็จะประมาณนี้ คนเยอะนิดนึงนะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกดีกว่า ด้านนอกร้านนะคะ ก็จะมีมุมแบบ พายเรือชิคๆนะคะ แล้วก็ มีเป็นเนี่ย สวนแบบนี้เนาะให้นั่งถ่ายรูปชิลๆได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ คนก็เลยเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ใครมาไหว้พระที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ หรือว่ามาช้อปปิ้งเนาะก็สามารถข้ามถนนเข้ามากินกาแฟที่ร้าน In Garden Hut ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตามต่อที่ร้านต่อไปเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไง และแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านชะตานะคะ เป็นร้านคาเฟ่ย่านนครปฐมเนาะ สวยมากๆนะคะเพื่อนๆ ชื่อว่าชะตา ธรรมชาตินะคะ อยู่กับธรรมชาติอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันนะคะว่าเป็นยังไง ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะชะตาธรรมชาติค่ะ
But time doesn't move slow. Feel the pressure on me. I think I might go crazy.
ใครที่มานครปฐมก็อย่าลืมมาแวะนะคะชะตาธรรมชาติค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันนะ ตอนนี้เรามานั่งกันอยู่ในร้านชะตาธรรมชาติแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันค่ะ บรรยากาศข้างในร้านก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆร้านสวยแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆแล้วก็มีทุ่งนานะคะ นี่ ใครมาเที่ยวที่ นครปฐมก็อย่าลืมแวะมานะคะชะตาธรรมชาติค่ะ วันนี้นะคะชมพู่ก็อาหารมาแล้วเย่สั่งเป็นเมนูอาหารที่แบบว่าน่ารับประทานมากๆนะคะเป็นเมนูขึ้นชื่อของเขานะคะเพื่อนๆก็จะมีตัวนี้เลย ยำดอกไม้ทอดนะคะอร่อยมาก แล้วก็เป็น ยำ อะไรสักอย่างนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าน่ากินมากวันนี้เรากินเป็น2เมนูนี้นะคะสำหรับใครที่มาที่นครปฐมก็อย่าลืมมาแวะที่ร้านนี้นะคะ ชะตาธรรมชาติค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปตามกันต่อที่ร้านต่อไปเลยว่าชมพู่จะพาเพื่อนๆไปที่ร้านไหนอีกตามมาเลยนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Secret Tree Zone นะคะเป็นร้านที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนร้านสวยมากๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศร้านกันนะ นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ร้านนะคะ จะมืดนิดนึงนะเพราะว่าฝนจะตกแล้วนี่บรรยากาศก็คือแบบสวยมากๆอยู่ติดแม่น้ำท่าจีนเลยค่ะนี่อันนี้เป็นโซนของ โซนถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนโอ้ยมืดนิดนึงนะเพราะว่าฝนจะตกแล้ว โอเคค่ะ Secret Tea Zone นะคะถ้าเกิดว่าได้มาเที่ยวเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีนึงนะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ร้านต่อไปกันเลยค่ะ
Still too young to feel this way. Still too young to be running out of energy. Oh.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะคะชื่อว่าร้าน Say Hi นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันนะคะว่าเป็นยังไง ร้านสุดท้ายแล้วเย่เย่เย่ ตอนนี้เราทัวร์อยู่ที่นครปฐมนะคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศก่อนฝนตกกันจ้า Say Hi หรือว่า Say Hey หูร้านสวยมากเลยค่ะมุมถ่ายรูปก็เยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ ที่นี่เขาแบบทำคลองเป็นของตัวเองนะคะ โอ้ ห้ามเคาะกระจก และก็เป็นฟาร์มปลาอโลวาน่าไม่ใช่ฟาร์มดีเนาะแบบ เขาเลี้ยงปลานี่ที่บ้านเรามีนะคะ ตัวใหญ่มาก โอ้ หลายตัวด้วยอ่ะโอ้โห นี่ค่ะเดี๋ยวไปพาไปดูบรรยากาศพวก ขนมแล้วก็เครื่องดื่มภายในร้านกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะพามาเดินชมวิวรอบๆนี้ต่อ มุมถ่ายรูปก็เยอะมากเลยอะ Say Hi นะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านเลยค่ะ ในร้านก็จะมีเป็นแบบตู้เค้กนะคะเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อนะคะบรรยากาศของร้าน Say Hi นะคะ โหยสวยมากๆมีทั้งโซน indoor แล้วก็โซน outdoor นะคะนี่ สวยมากๆเลย มีห่านด้วยนะมีปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆ โอเคค่ะ สำหรับร้านนี้ก็อย่าลืมแวะมากันนะคะร้าน Say Hi โอเคค่ะ เดี๋ยวชมพู่ขอตัวไปหาอะไรอร่อยๆทานก่อนนะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับคาเฟ่นครปฐมที่ชมพู่พามาทัวร์หลังโควิดนะคะเป็นยังไงกันบ้างชอบไหมเอ่ยถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชมพู่ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าว่าชมพู่จะพาไปชมช็อปชิลกันที่ไหนอีกอย่าลืมตามมากันเยอะๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบาย ร้านนี้สวยมากๆเลยค่ะ